ทนายเดชาชี้อนาคตดีเจแมนใบเตยโดน สาม ข้อหา FOREX-3D แบบเดียวกับพิ้งกี้ ความคืบหน้าคดี FOREX-3D วันที่ เจ็ด กันยายน ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกดีเจแมนและใบเตยสุธีวันแล้ว โดยล่าสุดหมายเรียกได้ทำการเรียกอีก สี่ คนในคดี FOREX-3D ซึ่ง สอง รายก็คือดีเจแมนและใบเตย ส่วนอีก สอง รายที่เหลือเป็นบุคคลธรรมดา ทั้งหมดจะต้องเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ทั้งนี้ในเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้มีการรายงานข่าว ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกดีเจแมนใบเตยรับทราบข้อหาคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D ก็ได้มีคอมเมนต์ของทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความคนดังได้เข้าไปคอมเมนต์ว่ามีโอกาสอาจไม่ได้ประกันตัวเพราะข้อหาเดียวกันขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ